พบกันใน อี พี ที่ หก แล้วนะครับ หลังจากที่เราได้เล่นตามทุกขั้นตอนแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ชิ้นเอทสองชิ้นสลับตำแหน่งกันแบบนี้ เป็นการผิดแบบใกล้กัน ขวาอยากจะมาซ้ายและซ้ายก็อยากจะไปขวานะครับ ส่วนใต้ลูกเต็มครบนะครับ แบบนี้เลย กรณีแบบนี้นะครับจะใช้สูตรค่อนข้างยาว การตั้งโจทย์นะครับคือให้ชิ้นเอทดังกล่าวนะครับ อยู่ขวามือข้างหน้าเราในลักษณะนี้นะครับ เตรียมตัวเข้าสูตรนะครับ ทำตามสูตรได้เลย slash บนมาขวาสามนะครับ หนึ่ง สอง สาม slash ล่างมาขวาสาม หนึ่ง สอง สาม slash ล่างไปซ้ายสาม หนึ่ง สอง สาม slash ล่างมาขวาสาม หนึ่ง สอง สาม slash บนไปซ้ายสอง หนึ่ง สอง จากนั้น slash ล่างขวาสอง หนึ่ง สอง slash บนขวาสอง หนึ่ง สอง สังเกตเส้นดีๆนะครับ slash บนไปซ้ายสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ slash ล่างไปซ้ายสอง หนึ่ง สอง slash ล่างมาขวาสอง หนึ่ง สอง slash บนขวาหนึ่ง ล่างขวาสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ slash ล่างซ้ายสาม หนึ่ง สอง สาม slash ล่างขวาสาม หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆสังเกตว่าชิ้นเอทสองชิ้นนะครับ ตรงนี้นะครับถูกสลับเข้าที่แล้ว ส่วนชั้นที่สองนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็แก้ได้เลยนะครับ ถ้ายื่นออกมาแบบนี้ slash บนไปทางซ้ายหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก slash บนไปซ้ายหกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก slash จัดระเบียบสักเล็กน้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ กรณีถัดมานะครับ หากเล่นตามขั้นตอนแล้วนะครับ ชั้นบนเต็มครบทุกอย่าง แต่ด้านใต้นะครับ ผิดสองชิ้นเอทนะครับ แบบนี้ การตั้งโจทย์คือให้สองชิ้นเอทที่ผิดนะครับ อยู่ในลักษณะนี้ หน้าเราหนึ่งชิ้นนะครับ แดงสั้นยังอยู่หน้าเรานะครับ จับด้วยมือซ้ายเหมือนเดิม ชิ้นเอทหน้าเราผิด และด้านขวานี้ผิดนะครับ เริ่มสูตรนะครับ slash ล่างขวาสาม หนึ่ง สอง สาม slash บนขวาสาม หนึ่ง สอง สาม slash บนซ้ายสามนะครับ หนึ่ง สอง สาม slash บนขวาสาม หนึ่ง สอง สาม slash ล่างซ้ายนะครับ สอง หนึ่ง สอง slash บนขวาสอง หนึ่ง สอง slash ล่างขวาสอง หนึ่ง สอง slash ล่างซ้ายสี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้น slash บนไปซ้าย สอง หนึ่ง สอง slash บนขวาสองนะครับ หนึ่ง สอง slash บนขวาสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ล่างไปขวาหนึ่ง แบบนี้ จากนั้น slash บนซ้ายสาม หนึ่ง สอง สาม slash บนมาขวาสาม เป็นการจบสูตรนะครับ ตอนนี้ด้านล่างนะครับ เอ็ดที่เคยผิดสองชิ้น ตอนนี้ก็สลับเข้าที่นะครับผม ลองจัดระเบียบเล็กน้อยนะครับ ทีนี้ชั้นที่สองเป็นแบบนี้อีกแล้ว ในวิดีโอของผมนะครับ รู้สึกจะเจอบ่อยมากนะครับ ปกติเขาจะแก้ทีเดียวตอนจบ แต่ผมเห็นแล้วมันขวางตานะครับ เลยแก้อยู่บ่อยๆนะครับ slash บนซ้ายหก หกแล้วนะครับ slash บนไปซ้ายอีกหก slash นะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก่อนจบวิดีโอนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งสูตรนะครับ มีใครเป็นแบบนี้บ้างไหม คือชั้นกลางนะครับ มันสลับแบบนี้ หมุนไปด้านใดมันก็ไม่ครบนะครับ นั่นเพราะอะไรครับ เพราะเราอาจนำขาวขึ้นมาด้านบนนะครับ และเหลืองอยู่ด้านใต้ อาจเกิดการจับรูบิกผิดด้านนะครับ วิธีแก้นะครับ แถวบนกับแถวล่างนะครับ หันมองด้านใดก็ได้นะครับ สีใดก็ได้นะครับ เข้าหาหน้าตัวเอง บนไปซ้ายหนึ่ง slash บนไปซ้ายหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ล่างไปขวา หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก slash นะครับ บนมาขวาหนึ่ง แบบนี้ที่เหลือก็จัดระเบียบนะครับ หากชื่นชอบในการอธิบายนะครับ ผมยังมีวิดีโออื่นๆนะครับ ที่น่าสนใจใน channel นะครับ อย่าลืมที่จะกด subscribe นะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ